Hello, I'm Mr. Anan Kung Kong, non formal teacher, Kwa Om Subdistrict. Please watch the video clip version English. Kwa Om Subdistrict is a community around the Kwa Canal. It is located in a rural area on the west bank of the Mekong River there is a buddha footprint at what parknam there is 200 year old rishi garden which has a long history is not an important place there is a behind called the Ubosot at Wat Bang Khen Yai which was built in the Ayutthaya period there is a 100-year-old cluster built in the region of the King Rama IV at Wat Bang Kanoi, which a Buddhist wall called Tek the history of Buddha there is a source of persuasion of then performance at the community area of the Wat Phra Nam. There is a with the children factory, the oldest in Thailand. There is long puppet built in the late Ayutthaya period at Wat Bangkok แขวงอ้อ,อมซับดิสติ์ This is an area that is fertile and suitable for agriculture หลังจากที่เราได้ชมคลิปวิดีโอเวอร์ชั่นภา,าษาอังกฤษกันแล้วเดี๋ยวเราไปชมคลิปเวอร์ชั่นภาษาไทยกันนะครับตำบลแขวอ้อ,อมเป็นชุมชนริมคลองแควอ้อมตั้งอยู่ในพื้นที่ราบรุ่มทางฝั่งตะวันตกของแม่น้ำแม่กอง มีรอยพระพุทธบาทที่วัดปากน้ำมีสวนลิ้งจี200่2 0 0ปีซึ่งมีประวัติยาวนานเป็นที่สถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งมีวิหารคตรอบอุโบสถ ที่วัดบางแคใหญ่ซึ่งถูกสร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยามีกุฏิ100ปีสร้างในสมัยรัชกาลที่สีที่วัดบางแคน้อยมีฝาผนังอุโบสถเป็นไม้สักแกะสลักเล่าเรื่องพุทธประวัติ มีแหล่งอนุรักษ์การแสดงละครลำที่บริเวณชุมชนวัดปักน้ำมีโรงเจซิวกตัวที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยมีหลวงพ่อเพชร สร้างในสมัยอุทยาตอนปลายที่วัดบางเกาะเทพศักตำบลแควอ้อมซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์และเหมาะกับการทำเกษตรกรรมขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่รับชมคลิปวีดีโอที่ผมตั้งใจมานำเสนอในวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ